สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Horimiya Piece ตอนที่ 1 กันค่ะ ค่ะก็สำหรับ Horimiya นะคะ เป็นอนิเมะที่เราเคยดูมาก่อนแล้วในภาคแรกนะคะ ก็แล้วก็เป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่เราชอบเนาะในเป็นแนว romantic comedy ที่ปกติเราไม่ค่อยดู แต่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบดูแล้วชอบ แล้วก็ สำหรับ Horimiya Piece เนาะเราจะไม่ขอเรียกว่าซีซั่น2เนาะเพราะว่าคือบางคนอาจจะ ได้เห็น trailer แล้วก็พอรู้มาบ้างเนาะว่า คือภาคเนี้ยมันจะเป็นแบบด้วยความที่ภาคแรกอะมันไม่ได้ใส่เนื้อเรื่องทั้งหมดในมังงะไว้ ภาคเนี้ยมันก็เหมือนเป็นกับว่าเป็นภาคเก็บตกอะ แบบคือ รวบรวมแบบส่วนเนื้อหาที่แบบไม่ได้ใส่ไว้ในอนิเมะ ตอนแรกมารวมไว้ในภาคนี้ นะคะ ก็คือเพราะว่าเราเห็นชื่อภาษาอังกฤษมันก็เขียนว่า Horimiya The Missing Piece เนาะคือชิ้นส่วนที่หายไป แต่อันของญี่ปุ่นเราเห็นว่ามันเขียนคำว่า piece อย่างเดียวนะ ไม่มีแบบภาษาญี่ปุ่นอย่างอื่นเพิ่มเติมในคำว่า piece <laughs> ก็ คือสำหรับโบเองเนี่ย คือโบไปดูมังงะมาบ้างแล้ว บางส่วนจาก หลังจากที่ดูภาคแรกจบ คือด้วยความที่พอดูภาคแรกจบเนี่ย เราก็รู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ มันมีกี่ซีซั่น มีเรื่องราวต่อหลังจากเรียนจบหรือเปล่า ก็เลยไปหาดูมังงะ แต่ว่าไม่ได้อ่านนะ ก็คือแบบเหมือน เปิดดูแบบสุ่มๆ เป็นบาง chapter อย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีอ่านบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ย ก็เลยรู้ว่าโอเค เนื้อเรื่องมันก็จบเท่าในอนิเมะนั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีแบบเนื้อหาบางส่วนที่แบบไม่ได้มีในอนิเมะ ก็ สำหรับ ภาคนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบ นำส่วนที่เหลือเหล่านั้นมาใส่มากน้อยแค่ไหน ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it นี่ก็ต่อจากภาคแรกหน่อยนึงเปล่า ตอนเรียนจบ คือจะทำแบบ เหมือนเป็นแบบรื้อฟื้นความทรงจำ โอพี คือมีความแบบ เออมันก็ดูเหมือนแบบเหมือนอารมณ์แบบย้อนวันวานนะ อือหือ มันก็มีเนื้อหาบางส่วนที่แบบเราอ่านในมังงะแล้วแบบ เฮ้ยยายเขาใส่ในมังอนิเมะจังเลย อืม มิยามูระยังไม่ตัดผมเลย
ちょうど偉そうに。ゆき、京都初めてだからはしゃいでんのよ。私は中学の時も京都だったし。
定番だもんね。
中学の時より班ごとの自由行動が多い。
ทำไมเขาถึงชอบไปทัศนศึกษาที่เกียวโต
果たして楽しめるのだろうか。
เร็วจัง
初日からお土産。お前ホテル行く前から荷物増やしてだよ。
さっきまでのハイテンションはどこ
そういえば部屋割り、イオラも一緒だっけ？近くも一緒だから大丈夫かな。
部屋で驚いた。まんまでもいいって言われだよね。部屋行ってみる？あ、男子の部屋とか。
อืม
あった。
シューだシュー。なあ、溝口、シューどこにいるか知らねえ。鍵あいつが持ってて。いや、普通に部屋
เออ
せめて俺らを入れてから寝ろよ、このバカ。とりあえず荷物は置けたしさ、夕食までゆっくりしようよ。まあ、それもそうだな。あ、まだ時間あるか。あ、待って、今確かめて。しよっかな。これ、うちら夕食より風呂が先じゃなかったっけ？マジ。やっべ。宮村、うろ。何言ってんだよ。早くしろよ。オッケー、後で入るから。おい、一本早くしろよ。待ってんぞ。けて、近く。
อืม กำลังคิดว่าเอ๊ะมันเป็นก่อนที่จะรู้ว่ามีรอยสักเหรอ
宮村、具合が悪いんだよな。風邪っていうか。
เฮ้ย มีคนเชื่อด้วยวะ เชื่อด้วยวะ เฮ้ยมปลายแล้วนะ
おい、何やってんだよ。早く入れよな。うるせえ。
<laughs>
グッジョブじゃねえ。
ว่ามันเออ
そしてグッバイ。
มันก็ไม่ควรจะเชื่อไหมอะ
あれ、宮村じゃん。
俺さ、俺生理らしい。
อืม
一体何事？風呂を拒否るための理由がそれ。
เฮ้
同じところになかった。
まさかね、女子の部屋の使う。
โฮลี แบบ
使いなさいよ。
じゃないけど、鍵が入ってなくて。
まだだよ。
違った。自分で。ダメだよ。
ถึงขั้นไปบ้านขนาดนั้นแล้ว อืม
ほんと。あれだから。今大丈夫じゃん。宮村だって何もしないでしょ。
あ、そろそろ。
していい？
宮村。
ああ、宮村も浴衣着ね。
อืม
どっか行ってたのか。ああ、うん。あ、ほら、舞子さんだ。おお、舞子さん。
อืม
いいわよ、余ってるし。それより、
ああ、大丈夫。入りそびれた人は後で入れるみたい。
あ、
ちゃんと調べとけばよかった。
เขาคงไม่ซีเรียสเรื่องเวลาอาบน้ำขนาดนั้นมั้ง โอ้โหทุกคนต้องอาบก่อนอาบน้ำนี่เด็กมปลายแล้วเด้อ
どうぞ。
อืม
お風呂入んないの？入る。23時までがっつり。
อืม
ふやけるよ。あっという間の修学旅行だったね。楽しいけど、今日のさよならよ。まだセーター余裕ある。ハリピース。ちょ、やめてよ。写真はプリントして森にもあげるよ。ありがとう。先生が撮ったのか。
あ、これトールをいじってるイブラの音だ。あの時はウケたわね。買い食いの堀だ。
เนี่ยรูปนี้รูปเอ๊ะ ที่มันอยู่ในตอนท้าย
みんなで来れたらいい。
ตอนที่แล้วภาคแรก
おい、そろそろ集合だってさ。
わかった。
帰るのか。
バスまで競争だ。
はいはい。
อืม
本当に髪切ったんだ。
อืมข้ามมาตัดผมเลย
ああ。
ตกใจแล้ว
ダメだよ。
ฉีดน้ำใส่
行かないと。なんか気になってるんだけど、隠してるの？修学旅行の時もみんなと一緒にお風呂入れなかったんでしょ。男子は体育の時ほとんど水泳を選択してたのに、宮村君ってずっとマラソンやってるよね。
水泳時間にマラソンは会場だってそうだし。
あ、全国君はいいの？
なんで？
から聞いたけど、着替えはトイレか空き教室で。なんで？
やって悲惨な人だ。
จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
実は女だったこと。
そんなに女じゃないでしょう、俺。しんどい。そして暑い。やっぱり暑いんだ。
อืม อืม
ああ。服を着る
อืม
暇があっても着たくない。おじさんの考えてることはよくわからない。着てみて、
เอ๊ะ เออ
小さくて着れなかった。入らないし。
ก็เออ คือเขาก็ไม่ได้เห็นตอนใส่ไหมอะ
入った。見ててください。
忘れちゃってた。今ダメ、ほんとダメ。違うんだよ、石川君。これはね。いいと。だけどあれは違う。何？痛いの？
อืม
また気負よ。
ไม่ใช่ใส่ไปไหนล่ะ
ああ、でも派手だな。あと少し、肩くらい、耳が隠れるくらい。勝手にイメージするのやめてくんない？わかった。決めたんだよ。いちいち覚えてないよ。最近一緒になるな。会長、セーラーとブレザー、どっちが王道？
อืม เฮ้ หมายถึง
やっぱさ、女子はセーラーじゃね？あのシルエットが何とも言えないんだよ。
แต่นี่เขาเป็นผู้ชายไง
いやいや、ブレザーでしょ。ネクタイでもリボンでもいいし、ねえ会長。君たちは一体
อืม
何をしているんだ。あるだろう。男のロマン、女子の服のフェチどころ。石川君がセーラーのこと言って聞かなくて。
อืม
いいだろう、体操着。天国、正直に言ってみろよ。
อืม
そうなの会長、来いよ。違う。あれか。いつの時代だよ。じゃあ今は何飲んでんだよ。今はあれだよ。
มันก็ร้อนสิใช่ไหม
聞いてない。
อ่าของเซโกคุก็คือกลัวรู้ว่าตัวผอม
謝るな、宮村君。公平だ。なぜ男子だけ。
อืม
会長が違うわ。
อืม ใส่แบบชุดดำน้ำ
皮膚ですよ、皮膚。そして、天国がしんどくさに投げ込むわけですか。
生徒の皮膚を剥ぐ雑魚の
อืมเอามาอีก คิดว่าครูเขาจะเชื่อเหรอ
水着持ってないんですよ。
โรงเรียนมีให้
学校で水着
ตอนแรกที่จะบอกว่าจริงๆผมเป็นนักเรียนหญิง
教師はプール授業でいるからだ。片桐入る。絶対動くねってよ。で舐める。ここ見たら感じしてます。じゃもう風でいい
อืม
でも会長はまだいいよ。書いてるんだ。いいだろうが。
บอก รถระเบิดนี่ตายแล้ว
行きたい。
อืม
天国も入れよ。
เอ้ยอ่ะ เราก็ไม่ได้เป็นคนเล่นก่อนนะ
大丈夫か？
真面目にやってんの。軟弱者。
今日じゃん。
女子は午前まで。じゃあね。
あ、レミ、サンダル。
やーだ。
อืม
返さないよ。
こっちの声がしたぞ。何？あやさき生なんかお前。さっさと水に戻れ、このエロガッパどもが。
<laughs>
して
อืม
だから暑いですって。ちょっと聞き飽きて。調子帰ったから暇だな。
อืม
お願いしたでしょ。バカですかあなたは。
水中はテレビっていうか、水中こそが自分の場所っていうか。上がったんだけど。健康体の見学に何をセリフじゃない。まあ、
อืม
違う。気にしない。そういえばさ、先輩さん宮村はなんで見学なの？めっちゃ元気。生理らしいぞ。
โดนระเบิดตรงไหน
まあ、夏だからな。爆発
จบอย่างนี้เลยนะ ชื่อพูดกันได้หน้าตายมาก นี่เพลงใน trailer ตอนที่ดู trailer อันแรกที่ดูหรือเปล่า ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Horimiya Piece ตอนที่1เนาะ ก็คือเราก็ชอบไอเดียที่เขาทำออกมาอย่างเงี้ยเหมือนเป็นแบบมีเชื่อมต่อจาก ภาคแรกนิดนึงตอนต้นว่าแบบ เหมือนเรากำลังแบบนึกถึงความทรงจำที่ผ่านๆมา ในวันเรียนจบเนาะว่า1ปีเราตลอดแบบ1ปีแล้วกันว่าของเรื่องที่มัน1ปีคือตอนม.6 เนาะว่าแบบ มีเรื่องอะไรบ้างที่มันแบบนอกเหนือจากที่เราเห็นในอนิเมะภาคแรกเนาะ แล้วก็แบบคือมันก็เป็นลักษณะนั้นจริงๆว่าภาพมันก็มีการแบบ ตัดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เนาะ ก็คือแบบก็ยังคงเสน่ห์ความแบบของเรื่องนี้เนาะแบบเป็นอนิเมะที่แบบ romantic comedy ที่มันมีความโบ๊ะบะอะมันเป็นโบ๊ะบะที่แบบเราขำอะเราสนุกอะ แล้วก็เรื่องของมิยามุระนี่คือจะโกหกมีประจำเดือนคือมันตลกเลยที่แบบทุกคนก็มองว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องเหนือโลกเหนือธรรมชาติแต่ก็ยังเชื่อ ก็เรื่องสรุปว่าไอ้เรื่องที่ไม่ยอมว่ายน้ำนี่ก็คือแบบทั้งคู่นะคะแบบทั้งมิยามุระทั้งเซนโกคุ มิยามุระนี่เป็นเรื่องรอยสักแต่เซนโกคุนี่เป็นเรื่องของความที่แบบตัวเองตัวผอมเกินไปคือเอาจริงๆแล้วว่าเซนโกคุเขาก็มีความแบบความผู้ชายในแบบของเขาอะเอาจริงๆสำหรับเรมิเขาก็แบบไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นเนาะ เขาก็รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วแบบเซนโกคุตัวผอมก็เลยใส่เสื้อผ้าหลายชั้น คือตอนหนึ่งก็ประมาณนี้คือมันออกแนวแบบ รวบรวมเรื่องราวคือนอกจากจะเป็นการรวบรวมเรื่องราวที่ไม่ได้ใส่มาในอนิเมะตอนแรกแล้วมันก็เหมือนเป็นการแบบ ทำออกมาเพื่อแบบ แฟนอนิเมะเรื่องนี้ที่แบบคือบางคนก็ ดูแต่อนิเมะแม้จะชอบแต่ก็ดูแต่อนิเมะไม่ได้อ่านมังงะอย่างเงี้ย มันก็เหมือน ทำให้หายคิดถึงเพราะยังไงซะไทม์ไลน์อ่ะมันก็เกิดขึ้น ระหว่าง ภาคแรกนั่นแหละมันก็แทรกแทรกแทรกอยู่ในนั้นอ่ะ คือมองว่าแบบเป็นตอนไหนสักตอนที่มันอยู่ใน13ตอนนั้นก็ได้ มันก็แบบเหมือนมาทำให้เป็นภาคเพิ่มเติมภาคเก็บตกให้แบบหายคิดถึงกันให้แบบมารับชมความสนุกกันต่อเนาะ ก็ ประมาณนี้ ค่ะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าด้วยความที่เป็นลักษณะแบบ ตัดข้ามไปเรื่อยๆอย่างนี้ เพราะตอนทัศนศึกษาแบบมิยามุระยังผมยาวอยู่ แล้วก็ตัดมาเป็นมิยามุระผมสั้นเลย ก็ไม่รู้ตอนหน้าว่าจะ เกี่ยวข้องกับเรื่องไหน จะเป็นเรื่องที่ โบได้เห็นผ่านๆในมังงะหรือไม่ ก็ไม่รู้นะคะ จะข้ามไปอีกทีคือเป็นตอนมิยามุระกับโฮริคบกันแล้วเลยหรือเปล่า เนาะ ก็ไม่รู้ไว้รอดูกันตอนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย